คุณยายคำพองถูกไหม
นี่คุณแสนดี
ยายพองหนึ่ง ยายพองสอง
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
สองครึ่ง สองจุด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 
สวัสดีครับผมพบกับเราช่องพังน้องมุก Family ครับผมวันนี้มา
ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับ
ฉลอง งานจาน
ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอแสดงความเสียใจครับทุกท่านที่ยังไม่ได้ไม่เป็นไรครับปีหน้าเรามาลุ้นกันใหม่
ปีใหม่นะครับผม ของชุมชนนะครับผม
แล้วกันใหม่นะ
นะครับ
ของชุมชนหมู่เก้าครับผมหมู่เก้าบ้านตะกลางนะครับผม
ครับพี่น่าจะทำให้ดีกว่านี้
มีอีกท่านนะครับสละสิทธิ์บุญถนอมงามนะครับ
นี่ครับผม
คุณยายบุญถนอมสารงามสลาสิทธิ์
สละสิทธิ์นะครับ ตบมือให้กับคุณถนอมด้วยครับ
บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศนะครับผม
ทีนี้แล้วก็มาสุ่มต่อมาเสี่ยงต่อ
ซองละ 100นะครับ
คือขออย่างนี้นะครับขออนุญาตสงวนสิทธิ์คนที่ได้แล้วจะไม่ให้นะครับจะให้คนที่ไม่ได้นะครับคนที่ยังไม่ได้นะครับ
ครับที่ผม
มา
ตัดสินเองครับ ท่านต่อไปครับท่านสุดท้ายนะครับ
นะครับผมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศงานจัดปีใหม่ของชุมชน
หมายเลข 8 ครับ
อ้าวท่าน
หมู่เก้านะครับผมหมู่เก้าครับผม
เฮ้ยท่านสอบต ไม่เอาครับไม่เอา
หมู่เก้าบ้านตะ
ผมขอสละสิทธิ์ผมไม่เอาผมไม่เอา
หมู่เก้าบ้านตะกลางครับผม
ผมไม่เอา ขอสละสิทธิ์ต่อ
บรรยากาศชุมชนครับผมเด็กๆก็สนุกสนานกันเยอะนะครับผมดูครับผม
เอาไหม ก็ต่อใหม่ครับจ้ามา
คุณอำต้องแสดงสปิริตแบบนี้ครับ
นี่ครับผมบรรยากาศนะครับผม
ว่าจะบึงกลัวไหมเนาะ
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข 14 ครับ
นี่ครับมีจอหนังนะครับจอใหญ่จอยักษ์ครับผม
หมายเลข 14ใครเอ่ย
สุดท้ายท้ายสุดครับสุดท้าย
จอคาราโอเกะครับผม
หนึ่ง
ท้ายสุด
ครับผม
คุณไพลิน
ไพริน
นี่นะครับผม
ระยาย้อยครับ
ระยาย้อยมาอย่างโอ
สละสิทธิ์ไหมครับไม่สละสิทธิ์เนาะ
้มาแล้วครับมาแล้วครับเอามา
นี่ครับดูบรรยากาศนะครับผมดูบรรยากาศครับ
เฮ้ยไหมสบายเลย
ขอบคุณครับ
ผมให้ดูบรรยากาศนะครับผม
ขอแสดงความยินดี
ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า
เชิญร่วมสนุกต่อครับร้องเพลงคาราโอเกะ
ควานพูดนะครับผม
ช่วงนี้ใครจะร้องคาราโอเกะก็ขอเชิญ
เสียงดังมากเลยนะครับผม
ลงทะเบียนเนาะ เป็นลำดับ 1 2 3 4 5ไป
ให้ดูบรรยากาศนะครับผมการ
จะได้กันทุกคน
จับฉลากนะครับผมนี่การจับฉลากของ
อย่าไปความไม่ละแกะบอลให้ไหมแกะกูแซ่มือ โอเคนะครับ
งานจัดงานของชุมชนนะครับผมของชุมชนครับผมของผู้ใหญ่และ
หอบใจโซโซ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับผม
มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อหลวง
ให้มาชาวบ้านมา ร่วมสนุกกันนะครับผมร่วมจับฉลากร่วม
การเงิน เจ็บ
รับประทานอาหารด้วยกันครับผมวันนี้ครับ
ชีวิต โก ตัวทู
พ่อควานก็เพิ่งมาครับผมพ่อควานเพิ่งมาครับก็
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเอาเด็กๆเด็กก็เชิญเรียงแถวมารับขนมนะครับมี
กูเป็นคน
น่าเด็กๆเยอะ
ผู้ใหญ่ใจดีแจกขนมมาเด็กมาเร็ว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 มา คนละห่อพ่อ มาเด็กๆฮะ ไหน มาถ้าอยากได้ลงมาข้างล่างมาเลยหนูเร็ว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  มา
นี่ครับผมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศงาน
เรียงแถวครับเรียงแถว
จัด ฉลองปีใหม่ของชุมชนบ้านตะกลางครับหมู่เก้านะครับชุมชนหมู่เก้าครับผมหมู่เก้าหมู่ 13ครับผม
คุณยายเปไม่ใช่เด็กแล้วคุณยายเปมานี่
นี่ครับผม
อะไรนักหนา
ให้ดูบรรยากาศนะครับผมครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แป๊บนึง
Subscribe ช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ